วันนี้ครับท่านผู้ชมมาผมเชื่อเหลือเกินครับว่ามีรอยยิ้มและคลิปนี้หลายท่านอาจจะผ่านสายตา มีชายคนหนึ่งฮะแต่งตัวขมุกขมอมเลยฮะ แล้วเดินมาเห็นน้องๆพยาบาลยืนอยู่ นี่ก็บอกว่านี่ก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้านี่ก็นางฟ้าเสร็จแล้วมีน้องคนหนึ่งครับเป็นผู้ชาย ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นผู้ชายแมนๆสักพักหนึ่งเขามีการล้อเล่นกับชายที่แต่งตัวขมุกขมอมแบบนี้ไปดู ที่เห็นหน้าจอฝั่งตรงข้ามฮะ
นางฟ้านี่ก็นางฟ้า
นี่
นี่ก็นางฟ้าคนนี้ก็นางฟ้านางฟ้านางฟ้า
นี่
ดูนี่ดูนี่กูนี่
นี่ นี่อาการเครียดแบบนี้จากโควิด -19 เป็นไงฮะตอนแรกผมก็นึกว่าชายที่อยู่หน้าจอใกล้ท่านผู้ชมนั้นแหมนะฮะ สักพักนึงมีการล้อเล่นกับชายที่แต่งตัวขมุกขมอมฮะดูการลีลาเต้นซะก่อนแม้กระทั่งชายที่แต่งตัวขมุกขมอมยังยอมแพ้เลยครับบอกว่าฉันยอมแกละ <laughs> แล้วก็เดินจากไปแบบนี้ เรื่องแบบนี้อยากให้ท่านผู้ชมมีรอยยิ้มในสถานการณ์ที่โควิด -19 กำลังระบาดเรื่องแบบนี้ฮะการกระทำแบบนี้ถึงบอกว่าเราจะเรียกเขาบ้าไม่ได้ตราบใดศาลยังไม่ได้มีคำสั่งว่าชายที่เราเห็นหน้าจอนั้นวิกลจริตหรือไร้ความสามารถครับ
แต่พูดถึงเรื่องของการนำเสนอคลิปอะไรให้คนยิ้มได้กับสถานการณ์ตอนนี้สำคัญนะ
เนี่ย ครับ โอ้โหนี่ฮะ มีรอยยิ้มฮะในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็เราก็สอดแทรกความรู้ไปว่าบางทีเราเห็นบอกโอ้ยนี่บ้าบ้าไม่ได้ครับตราบใดศาลยังไม่ได้มีคำสั่งฝากไว้เลยครับ
มันต้องมีบ้าง มันต้องมีบ้าง ค่ะ เป็นความรู้ด้านกฎหมายขอบคุณมากพี่สงกรานต์
ขอบคุณมากครับ